ที่เราเห็นทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นพระประจำวัน ประจำวันเกิดนะนะครับ ก็ เป็นพระ ปั้นที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ศิลปะที่อ่อนช้อยแล้วก็สวยงามมากๆเลย ก็จะมีตั้งแต่ วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ เป็นพระประจำวัน ครับ ในชั้นที่สามนะครับจะเรียกว่าห้องสังฆคุณารมณ์นะครับ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับจัดแสดงสิ่งของส่วนตัวนะครับ และก็สิ่งของที่ได้รับจากพุทธศาสนิกชนนะครับ ในการถวายให้กับทางวัดนะครับ แล้วก็ได้นำมาจัดแสดงไว้ที่ ชั้นสามนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างเก่ามากๆนะครับ สวยงามครับสวยงาม ชั้นสามนะครับของ พระมหาเจดีย์วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของ ของพระพุทธรูปเช่นเดียวกัน นะครับ เยอะแยะมากเลยสวยงามด้วย โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ